เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด สิบ ลิตร ยี่ห้อ Konsung สำหรับรุ่นนี้จะให้อัตราการไหลสูงสุดอยู่ที่ สิบ ลิตรต่อนาทีครับ และให้เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของออกซิเจนอยู่ที่ เก้าสิบสาม บวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์ประกอบที่มาในเซตนะครับ จะมี หนึ่ง กระบอกความชื้นพร้อมฝาปิดนะครับ สอง สายสำหรับต่อกระบอกความชื้นเข้ากับตัวเครื่องครับ สาม แคนนูล่าสำหรับผู้ใหญ่นะครับจำนวน สอง ขนาดนะครับ สี่ แผ่นกรองทางด้านในนะครับ แล้วก็ ห้า คู่มือการใช้งานครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เริ่มต้นโดยการใส่น้ำกลั่นทางการแพทย์นะครับ หรือว่าน้ำ sterile water นะครับ เข้าไปในกระบอกความชื้นนะครับ โดยที่สามารถหมุนเปิดนะครับ จากนั้นใส่ให้ระดับน้ำนะครับ อยู่ในตำแหน่งระหว่าง maximum กับ minimum นะครับผม แล้วปิดฝาให้สนิทครับ ต่อมานะครับ ต่อสายซิลิโคนนะครับ ที่จะต่อเข้ากับตัวเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ ทางด้านบนครับผม เมื่อต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำไปใส่บริเวณด้านหน้าเครื่องได้เลยครับ บริเวณด้านหน้าจะมีสายรัดอยู่นะครับ นำปลายฝั่งของสายออกซิลิโคนนะครับ ต่อเข้ากับช่องจ่ายออกซิเจนของตัวเครื่องครับ ครับ จากนั้นเมื่อประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดเปิดเครื่องได้เลยครับผม ครับ เมื่อเปิดเครื่องมานะครับ บริเวณหน้าจอจะแสดงนะครับ เวลานะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของเครื่องทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงโค้ดการแสดงความผิดพลาดของตัวเครื่องนะครับ จากนั้นสามารถกดปุ่มทางด้านซ้ายล่างนะครับ เพื่อเริ่มการใช้งานนะครับ โดยที่เวลาเนี่ยสามารถตั้งได้ครับผม ทีละ สามสิบ นาทีไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงครับ ครับ บริเวณด้านนี้จะเป็นการบอกอายุการใช้งานของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับผม โดยที่หน่วยจะเป็นชั่วโมงนะครับผม จากนั้นเราสามารถปรับนะครับ อัตราการไหลนะครับ ได้บริเวณแท่งแก้วนะครับ โดยที่สังเกตจากลูกลอยในแท่งแก้วนะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ สิบ ลิตรต่อนาทีครับ ครับ ในกรณีที่การทำงานของเครื่องเป็นปกตินะครับ เครื่องก็จะโชว์สัญลักษณ์ไฟสีเขียวนะครับ และในกรณีหากเกิดความผิดปกติของตัวเครื่องนะครับ เครื่องจะโชว์เป็นสัญลักษณ์บริเวณสองตำแหน่งนี้นะครับผม ครับ แล้วก็ครับสำหรับขั้นตอนการปิดเครื่องนะครับ แนะนำให้ปรับอัตราการไหลนะครับ ให้เหลือศูนย์นะครับผม ครับ จากนั้นสามารถกดหยุดการทำงานของเครื่องได้นะครับ และกดปิดเครื่องครับผม ครับ คำแนะนำนะครับสำหรับการวางตำแหน่งของเครื่องนะครับ ควรวางห่างจากผนังนะครับ หรือวัตถุอื่นเนี่ยอย่างน้อยประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยใช้งานได้อย่างเต็มที่ ในการใช้งานเครื่องแต่ละครั้งนะครับ หลังการเปิดเครื่องนะครับ ควรใช้งานอย่างน้อย สามสิบ นาที นะครับ และในกรณีที่ปิดเครื่องแล้วต้องการจะเปิดใหม่นะครับ ควรรออย่างน้อย ห้า นาทีนะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องให้ได้นานที่สุดนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้มีการใช้งานเครื่องเป็นประจำนะครับ แนะนำให้เปิดเครื่องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ สำหรับวิธีการทำความสะอาดนะครับ ตัวเครื่องสามารถใช้ผ้าแห้งเช็ดได้นะครับ และสำหรับกระบอกความชื้นควรทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ แต่น้ำข้างในเนี่ยควรเปลี่ยนทุกวันนะครับ สำหรับฟิลเตอร์นะครับ หรือแผ่นกรองอากาศนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องครับผม ครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีแผ่นกรองหนึ่งชั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ และจะมีแผ่นกรองอีกชุดหนึ่งอยู่บริเวณด้านในนะครับผม ด้านในจะมีแผ่นกรองอีกหนึ่งชุดนะครับผม ครับ โดยที่คำแนะนำเนี่ยควรเปลี่ยนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ที่ใช้ด้วยนะครับ ถ้าบางที่มีฝุ่นเยอะนะครับ เมื่อลองถอดออกมาแล้วสังเกตเห็นว่ามีสิ่งสกปรกอยู่ด้านในนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ